สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมปิยะนะครับวันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องราวที่ได้อบรมมานะฮะโดยที่ทางบริษัทได้เชิญคุณหมอท่านหนึ่งนะชื่อคุณหมอผิงจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของชะลอวัยใส่ใจเบาหวานโรคเบาหวานนะครับคุณหมอก็ได้เล่าว่าสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าคนที่จะเป็นเบาหวานเนี่ยมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นหิวบ่อยอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะฮะปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆอันนี้ถ้าท่านใดที่มีสัญญาณอาการแบบนี้มีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นภาวะโรคเบาหวานได้นะครับคุณหมอยังเล่าอีกในเรื่องของเบาหวานที่มีอยู่สองชนิดนะครับชนิดแรกส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายเราบกพร่องนะครับชนิดที่สองก็คือเกิดจากภาวะการกินก็คือกินและอ้วนเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเป็นได้ทั้งคนอ้วนแล้วก็คนผอมนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีภาวะความอ้วนนะฮะเขาเรียกว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังที่มีผลกระทบกับระบบเผาผลาญอาหารในร่างกายของเรานะครับกินอาหารเข้าไปเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บอาหารก็จะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็อยู่ในกระแสเลือดนะฮะร่างกายของเราก็จะมีตับอ่อนนี่แหละที่จะเป็นตัวที่จะไปควบคุมค่าน้ำตาลตับอ่อนจะผลิตอินซูลินควบคุมน้ำตาลในเลือดให้ไปสู่เซลล์เพื่อไปใช้เป็นพลังงานแต่ถ้าท่านใดเป็นเบาหวานอยู่เนี่ยน้ำตาลในเลือดสูงมากอินซูลินไม่สามารถดึงหมดดึงน้ำตาลออกไปหมดจากในกระแสเลือดจะทำให้เลือดมีความเข้มข้นมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจเลือดออกมาทำไมค่าน้ำตาลมันถึงสูงทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราเองอ่ะเป็นเบาหวานก็ง่ายๆครับเราจะต้องไปตรวจเลือดนะครับการตรวจเลือดก็จะมีสองแบบคือหนึ่งเจาะที่ปลายนิ้วนะครับเจาะที่ปลายนิ้วเนี่ยค่าน้ำตาลถ้าอยู่ใน เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ถือว่าปกติแต่ถ้าค่าน้ำตาลออกมาเนี่ยหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนี้ถือว่ามีภาวะความเสี่ยงแต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปแล้วเนี่ยอันนี้เสี่ยงเสี่ยงสูงเลยที่จะเป็นโรคเบาหวานกับอีกแบบนึงคือไปเจาะที่โรงพยาบาลจะเป็นการวัดน้ำตาลสะสมที่เราได้ยินก็คือคุณหมอจะบอกว่า เอช บี เอ วัน ซี ถ้าค่านี้ค่าน้ำตาลสะสมของท่านเนี่ยมากกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าท่านเป็นโรคเบาหวานเพราะฉะนั้นไม่ควรจะเกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในค่าของ เอ วัน ซี นะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็คืออาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นในเรื่องของชาตามปลายนิ้วปลายเท้านะครับอาจจะเบาหวานขึ้นตามีผลต่อดวงตานะครับมีผลต่อหลอดเลือดหัวใจทำให้หัวใจเนี่ยขาดเลือดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะทำให้หน้าแก่เพราะว่ามันจะมีผลต่อคอลลาเจนในผิวหน้าเราด้วยคนเป็นเบาหวานส่วนใหญ่ก็จะหน้าโทรมอยู่แล้วนะครับคุณหมอยังได้แนะนำอีกว่าการที่เราจะดูแลเรื่องเบาหวานเนี่ยนอกจากในเรื่องของเราต้องควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะครับควบคุมอาหารก็คือไม่ได้ให้เรางดอาหารเพียงแต่ว่าเราลดปริมาณการทานลงนะครับสิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือให้เน้นทานพวกพืชผักโปรตีนนะครับอาหารประเภทแป้งอันนี้ควรต้องลดลงนะครับส่วนการออกกำลังกายก็เช่นกันการออกกำลังกายคือคุณหมอแนะนำว่าให้เราเดินเดินก็ได้อย่างน้อยเดินสักสัปดาห์หนึ่งถ้าคิดเป็นนาทีก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีถึง สามร้อย นาทีต่อสัปดาห์ก็ตีซะว่าวันหนึ่ง สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อวันนะครับกับอีกอันนึงก็คือการออกกำลังกายคือคุณหมออยากให้เล่นเวทยกเวทเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายเรานะฮะกล้ามเนื้อมันจะเป็นตัวที่ไปเผาผลาญพลังงานทำให้ร่างกายเราผอมลงสำหรับคนที่มีภาวะเป็นโรคอ้วนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานสูงมากนอกจากออกกำลังกายแล้วควบคุมอาหารแล้วสิ่งที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นพื้นฐานของการควบคุมเลยก็คือว่าตัวเราเองอ่ะต้องมีทัศนคติแล้วก็อารมณ์ในเรื่องของที่อยากจะลดน้ำหนักอยากจะควบคุมเรื่องเบาหวานด้วยนะฮะการใช้ชีวิตประจำวันการเคลื่อนไหวร่างกายในแต่ละวันพวกนี้มันเป็นการเผาผลาญพลังงานอยู่แล้วด้วยนอกเหนือจากบางคนไปโฟกัสแต่ออกกำลังกายอย่างเดียวคุณหมอก็แนะนำว่าให้เราใส่ใจในเรื่องของการเคลื่อนไหวในแต่ละวันด้วยระหว่างวันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารที่คุณหมอเขาเน้นในเรื่องของโปรตีนโปรตีนคุณหมอเขาแนะนำว่าให้ทานโปรตีนชนิดโปรตีนขาวก็อย่างเช่นเนื้อปลาเนื้อไก่นะครับเนื้อหมูเนื้อวัวอันเนี้ยคุณหมอพยายามจะให้เลี่ยงนะฮะส่วนอาหารแปรรูปอย่างเช่นไส้กรอกเบคอนนะฮะพวกนี้คุณหมอไม่แนะนำให้ทานเลยเพราะว่าทานไปแล้วเนี่ยนอกจากไม่ดีต่อร่างกายจะเป็นสารก่อมะเร็งด้วยสำหรับวันนี้นะครับที่ได้รับฟังจากคุณหมอมาผมก็เอามาย่อยให้ทุกท่านเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับคลิปต่อไปถ้าทุกท่านสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ